เป็นครีมที่ใช้แล้วอยากรีวิวมากนะทุกคน Icon Face Exo Cream Skin Perfection นะคะ นี่ครีมหน้าฉ่ำนั่นเองนะคะ
ที่ว้าวมากเลยคือเขามีเอ็กโซโซมตัวช่วยสำคัญที่ทำให้หน้าของเราเนี่ยดูเด็กลง โดยการนำเอ็กโซโซมจากปลาแซลมอนสายพันธุ์ King of Salmon ประเทศนอร์เวย์มาประสานรวมกับเปปไทด์ชนิดพิเศษ เพื่อนำพาเอ็กโซโซมนะคะเข้าไปซ่อมแซมเซลล์ผิวที่มีปัญหาได้อย่างตรงจุด เกิดเป็นนวัตกรรม Exotide Technology นะคะที่มีคุณสมบัติเด่นในการสร้างเซลล์ผิวใหม่ได้ลึกถึงระดับนาโนเซลล์และช่วยเพิ่มคอลลาเจนให้กับผิวอีกด้วยนะคะ
เราว่าเหมาะมากๆเลยกับคนที่มีริ้วรอยนะคะ แล้วก็ผิวหน้าหย่อนคล้อย แล้วก็คนที่อยากหน้าเด็กหน้าฉ่ำเนี่ยเราว่าเหมาะมากๆเลยกับสารสกัด แล้วก็นวัตกรรมที่เขาให้มานะคะ คือปังไม่ไหว แล้วที่ชอบมากเลยคือครีมของเขาเนี่ยมีความเข้มข้นมากทุกคนดูนี่ นี่ฟรึบซึมไวมากทุกคน ชืบ ซึมไวไม่เหนียวเนินหนานะเนี่ยทาเสร็จปุ๊บรู้สึกว่าหน้าฉ่ำขึ้นมาเลยทุกคน เวลาทาแล้วอ่ะรู้สึกว่าผิวมีความแข็งแรงแล้วก็สุขภาพดีด้วยนะทุกคนดูนี่ฉ่ำไหม นี่ ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถไปซื้อได้ที่ partner ของ The Icon Group ได้เลยนะคะ